ถึงแล้ว
ที่สุดเราก็ถึงบ้านแล้ว
หลังจากขับมาแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมง รถหยุดชาร์จด้วย หยุด
แต่เข้ามาแล้วสดชื่นนะดูสิมีแต่ต้นไม้
ครับ ใช่ โอ้ my god เหมือนรีสอร์ทเลย
อันนี้จัง จังมากี่ครั้งละ
มามาแค่มาดูบ้านอะแต่ไม่ได้ดูแบบ
อ๋อยังไม่เห็นข้างในฮะสโมสร
ใช่
เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดู การ์ดแบบ automatic
สแกนอันนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ก็จะเป็นสองชั้น
นี่ไงโอ้โห
เดี๋ยวพาไปบ้านเลยเนอะ
นี่ไม่มีเสาไฟฟ้าเลยนะ
ใช่ที่นี่เขาเอาเสาไฟฟ้าลงดินหมด
เหมือนเมืองนอกเลย
ชิลมาก
อืม
อยากพานัตโตะมาเนอะ
ใช่ เรา airdrop มาส่ง ให้ให้บินมาเอง
เดี๋ยวไว้เราทำห้องน้องหมาก่อน
เหมือนรีสอร์ทเลยนะตรงเนี้ยตรงสโมสรนะ
ใช่ ปกติมันจะมีห่านนะอยู่ตัวหนึ่ง
ตัวเดียว
ใช่
อ้าว
ไม่ตัวที่แบบเหมือนตัวที่เขามันชอบเออเขาเลี้ยงไว้อะ
เลี้ยงไว้อะ ไม่มีคอร์ดบาสด้วย
ใช่
ดีมาก
เนี่ยมาเล่นได้เลย
สุดยอด
น่าวิ่งมากเลยเนี่ย
ดูแบบอากาศดีมากเลยนะ
มากค่ะเขาจะดูแลดีมากเดี๋ยวนี้ถึงบ้านเราละ
ครับ
ทางเข้าบ้านตื้อ
โอ้โหพี่ยามเท่จังเลย
พี่ยาเป็นไงหล่อไหมใส่ตัว เขาใส่ชื่อบ้านแล้วนะ
เทียนพัฒนพลใช่ไหมที่แม่ถามแล้วจำได้ใช่ไหม
ใช่
ดีแล้วดีแล้วดีมาก
เออนี่ แบตหมดพอดี
ที่บ้านเนี้ยมีที่ชาร์จนะเนี่ย ชาร์จที่บ้านได้เลย
อืม
เป็นที่ชาร์จ wallbox ยังโชว์ให้ดูชาร์จยังไง
มามาสอนเลย
A few minutes later.
เฮ้ยที่ชาร์จใหม่ไหนดู
ที่ชาร์จใหม่ดู
โอ้นี่คือ wallbox
นี่คือที่ชาร์จ wallbox
อืม
ซึ่งอะไรนะ ดูดิเล็กมากเลยนะ
ตัวเล็กเนาะเอ้ย
แล้วมันต่อเข้าเลยเขาต่อแบบ clean มากเนียบมาก
ต่อโอ้ใช่มันไม่มีสายอะไรเลยนะอืม
แค่ไม่มีสายอะไรเลยแต่ว่าเนี่ยสายเนี่ยอยู่มากับรถเลยใช่ไหม มันจะเป็นสายตัว เอ ซี ซึ่งวิธีใช้นะง่ายมาก คือแบบไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
อืม
ไม่ต้องมีการสแกนนู่นนั่นนี่ใช้เหมือนที่ชาร์จเทสลา
ต่อเลยอ๋อมันมินิมากนะแม่ว่ามันเออมันเนี้ยบงานเนี้ยบมากปกตินี่มันต้องมีท่ออะไรให้มันดูนะ
install ให้เลย ใช่มันเนียบมาก ใช่ปกติท่อมันเยอะนะแต่อันนี้ไม่ต้องเลยแค่ยกขึ้นมานะแล้วก็เสียบปึ๊บ
อืม ครับ อืม
ให้แน่นๆเอาเนี้ยมาตรงนี้
อืม อืม โอเค
เนี่ย
เรียบร้อย
เขียว คราวนี้เราก็ชาร์จได้เลย
อันนี้ก็ช่วยชีวิต เพราะว่าเราเหลือแค่ห้าสิบ
ใช่
ก็คืออันเนี้ยก็เอาไว้ใช้แก้ปัญหารถ อี วี ทั่วไป
ใช่
อันนี้คือแบบรถ อี วี ทั่วไปใช้ wallbox ได้เลยถูกไหม
ใช่คือคือไม่ต้องเป็นเทสลาก็ใช้ได้
อ่าไม่จำเป็นต้องเป็นเทสลา
ใช่ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเทสลาใช้ได้
อ๋อ ทุกยี่ห้อที่เป็นอ่า
แล้วเนี่ย ครับ
อี วี ได้หมดเออง่ายเนาะแต่ว่า
ใช่ ใช่ง่ายมากเลย
ชอบตรงที่
มันมันดู
มันไม่รก
มันไม่รกอะใช่มันคือ
<laughs> ใช่ มันไม่มีสายรกต่อนู่นนี่นั่นแล้วคือช่างเขาเก็บงานได้แบบ
ใช่ ครับ คือมันเก็บอะไรอันนี้เจาะผ่าน
เป็นระเบียบด้วยเออเจาะไอ้ผ่านปูนไงอืม
ผ่านกำแพงเข้าไปเลยนะใช่ คือมันมันทำได้เนียบมาก
อืม
แล้วเขาก็มีช่างมาติดตั้งให้เลย เนี่ยก็ทำว่าไออันเนี้ยเป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งสุดละ
อ่ะ ค่ะ
คือฟีเจอร์นี้เขาเรียกว่า charge management แม่แม่เคยสงสัยไหมว่าซื้อรถ อี วี มาใช่ไหม motivation ส่วนใหญ่คือ เฮ้ย อยากประหยัดเงินค่าน้ำมัน
ประหยัด น้ำมันใช่
น้ำมันมันก็แพงน้ำแพงกว่าไฟฟ้าใช่ไหมแต่ว่าเราอยากรู้ว่าประหยัดได้เท่าไหร่
จริงอืมอืม อ่า
เราสามารถ calculate ได้ตรงนี้เลย แล้วมัน calculate ให้เองเลย
อ้าวเหรออ๋อ
ใช่ นี่เราเข้าไป advanced option นะ แล้วเราสามารถเซตได้ว่า
อืม
energy cost เท่าไหร่ ต่อกิโลวัตต์เราไป search ได้เลย เฮ้ย ตอนเนี้ยการไฟฟ้าเนี่ย กิโลวัตต์หนึ่งเนี่ย
อืม
กี่บาท
อ่า
เราก็กดเลย เซตเลย อ่ะ เป็น currency เป็นอ่ะ ที เอช บี เนาะเพราะเราไทยบาท
อืมบาท
ใช่ไหม
ใช่
energy cost เท่าไหร่ เราก็ไป search เลย
อืม
นี่เขาบอกว่า สามจุดแปดหนึ่งหก ไทยบาทต่อกิโลวัตต์ ซึ่งอันเนี้ยมันจะขึ้นมาบอกเลยว่า เฮ้ย เมื่อคืนเนี่ยเราชาร์จไปเท่าไหร่
เท่าไหร่
ใช้เงินเอ้ยเท่าไหร่กี่กิโลวัตต์ แล้วก็กิโลวัตต์นั้นอะเปลี่ยนเป็นเงินเนี่ยเท่าไหร่
คิดเป็นเงินเท่าไหร่
ใช่เราก็จะสามารถดูได้เลยเออ spending เราเท่านี้เท่านี้เท่านี้ทุกทุกเดือน
อ้าวนี้แสดงว่าถ้าทั้งเดือนเราก็สามารถรู้ได้ว่าอ๋อเรามีค่าใช้จ่ายค่าชาร์จรถเนี่ยเท่าไหร่
ใช่ ใช่ เท่านี้เท่านี้บ้าง
เออ
ก็สำหรับคนที่แบบเอ้ยอยากดูว่าเฮ้ยเออมันมัน
อืม
มันแบบ saving ได้เท่าไหร่บ้างก็ตัวอี
อ่าต่อเดือนอืม
วีใช่คือยิ่งที่เชียงใหม่นะ เราเพิ่งติดโซลาร์เซลล์ไป
เออใช่ใช่
ประหยัดมากๆเลย
โอ
คือมันจะแบบ
้
โอ้โห perfect เลยทุกอย่างมันจะเป็น electric หมดเลยใช่
เออใช่ใช่ ถ้างั้นเดี๋ยวไว้เราไปรีวิว
ติดโซลาร์เซลล์ได้
ต้องจางรอจางกลับมาละปิดเทอมไปรีวิวว่าเราใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็
ครับ
ชาร์จ
ไอตัวเนี้ยเท่าไหร่
เออไปประหยัดไปเท่าไหร่นะ
ครับ งั้นเดี๋ยวตอนเนี้ยอยู่
โอเคเรารีบไปดีกว่าเราต้องซื้อของอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป ใช่ อันนี้ต้องชาร์จไปก่อนเดี๋ยวคันนี้ไป
ใช่ใช่ใช่ ไปอ่ะโอเค หิวมากหิวมาก